สวัสดีค่ะ พบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะสองแม่ลูกข้าวครัว วันนี้ทำเมนูที่ว่า ง่ายๆนะเราอยากกินกัน กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ เราก็ใช้ไอ้นี้นะเราไม่ใช้ไอ้หมูหมูเนื้อหมูสามชั้นดีๆใช่ไหมนี่เนื้อ
พอดีมี
เนื้อเบคอน
มีสามชั้น
ปนปนลงไปเนี่ย
ไม่ใช่เบคอน อันนี้สามชั้น
สามชั้นที่สไลด์สไลด์แล้วอืม
เหลืออยู่จากหมูกระทะนะ
นิดหน่อยๆลงก้นมันให้มันหอมๆนะ
ครับ
เครื่องปรุงมันก็เนี่ยมีหมูสามชั้นหั่นบางๆแล้วมีหัวขิงผัดเป็นแว่น แล้วกระเทียมทุบไอ้พริกไทยกับรากผักชีโขลกให้มันหยาบๆอย่างนี้ นะให้มันหอมแล้วก็มีกุ้ง
แล้วก็ขิงหั่นแว่น
มีกุ้งแล้วก็มีผักเอ่อ ขึ้นฉ่ายขึ้นช่ายขึ้นช่าย
ขึ้นช่าย กุ้งใช้เป็นกุ้งอะไรวันนี้
เอา กุ้งนี่กุ้งแชบ๊วยธรรมดานี่กุ้งเนี่ย
ไซส์ก็เล็กๆหน่อยนะ
ไม่มันไม่เล็กเท่าไหร่กลางๆนะ
กลางๆนะ
อืมน่ากินเนี่ย
ขึ้นช่ายแล้วก็วุ้นเส้น
วุ้นเส้น วุ้นเส้นประมาณ สองห่อ นะทำกินเดี๋ยวเราก่อนอื่นเราจะทำน้ำคลุกก่อนนะคะเอาง่ายๆนะ เราก็มีซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวยันแสงนี่ก็เป็นตัวชูโรงอยู่มันหอม นี่ซีอิ๊วขาว เราสม เราทำสองสองห่อนะซีอิ๊วขาวเอาสัก
อย่างละ อย่างละอย่างละทัพพีก่อนนะ
ทัพพีทัพพีก่อน แต่เดี๋ยวถ้ามันไม่เค็มมันไม่หวานแล้วเราค่อยว่ากันแล้วก็นี่ซอส
ซอสปรุงรสฝาเขียว
อย่างละทัพพีมือมือทัพพีนะ อืมแล้วก็ซีอิ๊วดำโบะลงไปหน่อยนึงให้สีสันสวย
อันนี้จี้เพ็กจะทำเป็นน้ำผสมว่าคลุกวุ้นเส้นก่อนนะ
ผสมผสม มันจะได้ง่ายดีนะ เราทำอย่างนี้ขั้นตอนง่ายๆให้เด็กๆชิมได้ชิมได้หอยนางซอสหอย
น้ำนี่เราชิมได้นะ ช้อนหอยก็ช้อนหนึ่งนะ
อืม
เข้ากันหมด
เท่ากันก่อนเราสมผสมกัน อ่า นี่นี่แหละ ปนกับน้ำตาลทรายนิดหน่อย
วุ้นเส้นนี้เราใช้สองห่อเล็ก
สองห่อ ช้อนก่อน ทีนี้เราก็รสดีหน่อยรสดีหน่อย ถ้าใครไม่ชอบก็อย่าใส่ ใครชอบก็ต้องใส่ ใส่สักนิดมันรสชาติดีขึ้นนะ มาปรุงด้วยการปรุงอาหารเนี่ยมันจะได้ทำให้อร่อย อ่าหนึ่งช้อนเหมือนกัน ทีนี้เราก็เติมน้ำลงไป หนึ่ง สอง สาม เอาไปสี่สักที เครื่องปรุงมัน
เนี่ยทำทำอย่างนี้มันง่ายนะชิมได้นะ ชิมถ้าเราอยากได้รสเค็มรสหวานเนี่ยชิมตรงนี้เลย
ชิมได้ชิมได้ให้รสเข้มๆหน่อยนะ เราจะคลุกในนั้น ขอซีอิ๊วดำหน่อย มันไม่ค่อยดำ เอาอีกครึ่งทัพพีนะคะ เพราะสีมันยังไม่ให้ก่อน สีมันยังไม่ค่อยสวย อ่า เราสมน้ำเนี่ย ทำแบบง่ายๆให้เด็กๆได้ดูนะ มันไม่ยากนะ การทำอาหารกิน อ่ะ ทีนี้เราคลุกนะ
จะได้น้ำฉ่ำๆนะ
ชามชาม
ใส่ไปหมดแล้วแหละ
ใส่ไปหมดเลยอ่ะ เดี๋ยววุ้นเส้นก็ดูดเข้าไปอีก คลุกเอาไว้ สีนี้สวยรับรองออกมาสวยเลย เพราะ
เค็มไม่รู้ไม่เค็มไหม
ไม่เค็มไม่เค็ม เรากลางๆเมื่อกี้เค็มนิดๆ ที่บ้านกินของนี่เราต้องสมกลางๆก่อนไม่เอาพอกินของคนอื่นที่เค็มนี่กินไม่ได้เลย เพราะลิ้นมันไม่ให้อ่ะ ของเราที่บ้านเรากินแบบกลางๆนะใส่ที่ครัวร้อนตามมา ใส่เยอะไปนะคะ มันมันเยอะอยู่ เดี๋ยวเรา
ใส่น้ำลงไปนิดนึง ให้น้ำมันมันออกมา ใส่น้ำไปนิดหน่อยครับ เดี๋ยวเคี่ยวแป๊บหนึ่ง
ใส่ลงไปผัดเลยนะคะ กระเทียม หัวขิง ไอ้ไอ้สามเกลือเนี่ย
เราใส่เครื่องเยอะๆนะหอมนะ
อ้าวเราจะใส่แล้วนะคะ จะใส่วุ้นเส้นแล้วนะคะ อบกับกระทะเนี่ยสบายสบายไม่ต้องไปนั่งหาอะไรมา หม้อเมื่อก็รำคาญเปล่ากระทะเนี่ยง่ายที่สุด อ่าทีนี้เราเอากุ้ง เรียงเรียงวันหน้าเนี่ย ทำกินกันได้ถ้ามีปูก็เอาปูก็ได้ทำไมเอากุ้งนะ ปูก็อร่อยปูอบวุ้นเส้นเนี่ย อืม อืม
อ่าปิดไว้ปิดไว้อ่า
เดี๋ยวเราชิมก่อน โอ้โห
โอ้โหนี่คือ
รสชาติอร่อยมากเลย รสดีมากเลย
รสดีมากเลยหลายใส่จอน
ใส่รสดีไปก็รสดีมากๆเลย
รสดีมากเลย อ่าเดี๋ยวค่อยมาดู
เอาหนึ่งสองสามโอ้โห มันแห้งแล้วนะ อืม ใส่ผักลงไป แต่ไม่ของที่มันจะอร่อยนี่น้ำมันงาสักนิดนะคะ แล้วก็ปิดแก๊สได้แล้ว
พี่เพ็กอบไม่ถึงห้านาทีนะแป๊บเดียว
อืมเรนได้กินอ่ะนั่งอยู่แล้วกินนะ
พอแล้วพอแล้ว
เออ
เออ คนไม่สลดไม่เป็นไรผักต้องสลด หนึ่งสองสาม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพอแล้ว
ห้า
อืม อันเนี้ยนะ พิธี ง่ายๆอบกับกระทะเนี่ยดีที่สุด ทุกคน ไม่ต้องไปหาหม้อเมื่ออะไร โอ้ยเข้าตาเข้าตา เข้าตา
ไป กะปิน้ำพริกอย่างดี ทำน้ำพริกได้ แกงได้ ผัดได้ หอมอร่อยทุกรูปแบบ พริกแกงก็มีเครื่องแกงส้ม เครื่องแกงกะทิ แกงเขียวหวาน แกงผัดเผ็ด แกงคั่วกลิ้ง แกงมัสมั่น แกงไตปลา แกงปู เครื่องแกงข้าวหมกไก่ ปลาชิงช้างทอดกรอบ กุ้งแห้งเกรดเออย่างดี ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำของจันแสง ซอสสามรส เต้าซี่ เส้นหมี่ฮกเกี้ยน หมี่หุ้น หมี่ซัว น้ำชุบคั่ว ไตปลาแห้ง เคยเจี้ยน อร่อยพร้อมคลุกข้าวกินได้เลย น้ำไตปลาปรุงสำเร็จ เหยาะขนมจีน หรือเหยาะลงบนข้าว หรือเติมน้ำเติมผัก ใส่ปลาย่างก็พร้อมอร่อยได้เลย
อ้าวต่อไปนี้อยู่ใจเอาชิมดีกว่า ไม่จะอยู่
ง่ายนะสูตรนี้ง่ายนะ
เออสูตรนี้ง่ายสุกเร็วกินได้ทันใจ อืม อืมอร่อยจริง อืม เอาขึ้นมาวันนี้ลุย กินร้อยเลย
บางคนก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกินด้วย กิน
อืม
กับกุ้งอะนะ
ถ้ามีน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ยิ่งดีนะเราวันนี้ไม่ได้ทำแล้วมืดแล้ว อืม อร่อยอ่ะ อร่อยอร่อยมาก กินอร่อยมากๆเลยนี่ อืม สามชั้นนี่อร่อยจริงมันบางนะ
มันหมูนี่มันเข้ามันเข้าเข้ายานะเขาเรียก
อืม
<laughs> เข้าเครื่อง
มันเข้ากันนะเนี่ยทำให้ทำให้หอมอ่ะ
อืม
เวลาทำนี่มันหอมสุดท้ายเพื่อนก็แหมน้ำ น้ำมันงาหน่อยนึงนะโอ้สุดยอด เนี่ย อืม อร่อยอร่อยอร่อย อบปูดำก็อร่อยนะหนุ่มนะ
ปูดำนะ
ปูดำเราไม่เคยมาซื้อมาอบเลยนะ
แม่ไม่กินนะ
กินแต่ว่าไม่กล้าทำให้เขาทำให้กิน จะมาแกงส้มสักทีก็ไม่ได้แกง ต้องซื้อให้เขาทำให้เลยได้
อืม ให้เขาฆ่าให้ก่อนเนี่ย
เออถ้าดอกเข้าไปเอา
<laughs> แล้วก็มาทุบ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 นะทุบกล้ามผ่าสีนะ
อืม
น่าอร่อยนะปูดำ
เราเคยไปกินที่ไหนเป็นครั้งแรกหนุ่มรู้ไหมปูดำเนี่ย
ร้านปูดำ
ร้านปูดำที่แกงส้มปูดำอ่ะอร่อยจริงๆอืม กินได้ เอาแล้วไม่ยากไม่ยากคลิปนี้ไม่ยากไม่ยาก ทำง่ายๆนะทำกินกันเด็กๆนะคะ เนี่ย เราทำแบบพยายามทำแบบทางลัดให้มันง่ายขึ้นนะให้เด็กๆก็เข้าใจทำกินกัน
มีคนเข้าใจทำไม่ถึงสิบนาทีเสร็จแป๊บเดียว
อืมซื้อ เขาคิดว่ากุ้งนี่ร้อยหนึ่ง ซื้อมาช้ามาร้อยสามสิบครึ่งกิโลเออเหลืออยู่นิดนึง
วุ้นเส้นยี่สิบ
วุ้นเส้นนี่สองห่อ สองห่อก็ยี่สิบบาทแหมทำกินกันได้เลยนะคะเด็กๆดีกว่าไปกินที่ร้านนั่งที่ลมมงแล้วเราก็ไปทำไปปรุงยังกินทัน มันมันมันไวมาก ลงถึงกระทะแป๊บเดียวสุกแล้ว นะชอบแล้วอย่าลืมนะคะกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยแล้วก็คนหนุ่มก็ยังขายของอยู่เหมือนเดิมทุกสิ่งทุกอย่างเลยสั่งมาได้เลยนะคะ มีครบวงจร จะกินอะไรสั่งมาได้เลย ขอบคุณลูกค้าโกหนุ่มด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ย